ทำลูกโป่งให้เอเลน่า ป้าก็รักเหมือนกันนะคะทีนี้ขอให้แม่ส้มคลอดง่ายๆ ขอให้หลาน
โอ้งาน
รู้จักอีสมเด้อตั้งแต่มต้นอ่านมหาลัยก็เรียนนำกัน
ตั้งแต่รู้จักอีส้มมาแต่อีส้มไม่เคยเรียกอะไรกับกูเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนน Mantanee Nancy นะคะ วันนี้เป็นวันที่แนนตื่นแต่เช้ามากๆนะคะ แล้วแนนก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำกิจกรรมด้วยกันกับนายค่ะ วันนี้แนนก็ตามมา <laughs> ลิ้นรัวแต่เปิดเปิดรายการเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ vlog กันนะคะ วันนี้จะมีการเซอร์ไพรส์น้องส้มนะคะ น้องสาวคนสนิทคนหนึ่งนางเนี่ยกำลังจะเป็นคุณแม่นะคะ เราก็เลยจัด Baby Shower ให้นางค่ะ แบบเซอร์ไพรส์มากเลยนางตั้งใจทำวิดีโอนี้เอาไว้ให้ส้มดูแล้วก็เอาไว้ให้ พวกเราดูกันอะไรเงี้ย เพราะเราพวกเราเป็นผู้หญิงที่อยู่ในกันในในกลุ่มใหญ่เนาะ เพราะว่าวันหนึ่งแล้วที่เรามี moment ดีๆด้วยกัน เรามีกิจกรรมด้วยกัน พอเวลาเรามีเรื่องอะไรที่แบบว่านะ แบบว่าแก้วมันร้าวอะไรเงี้ย เราก็จะได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน เพราะว่ามันเป็น memory เป็น story ดีๆของเอ่อในกลุ่มเพื่อนๆของพวกเรานะคะ ของคนไทยกลุ่มหนึ่งในต่างแดนนะคะ ว่าเราอยู่กันแบบมีความสุขแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนกันนะคะ ก็นั่นแหละ เปิดคลิปมาแบบซึ้งมาพอวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะไปจัดงานให้น้องนะคะ โดยเราก็ได้เตรียมกับน้องแชมป์ซึ่งเป็นช่างกล้องเนี่ยให้ไปรับน้องส้มไปถ่ายรูปที่นอกสถานที่นะคะ แล้วเราเนี่ยจะเข้าไปที่บ้านของนาง โดยเราเนี่ยได้เตรียมกันไปกับสามีนางแล้วนะคะ ว่าเราจะเข้าไปจัดสถานที่แบบนี้แบบนี้ให้เขาวางกุญแจไว้ให้เราตรงไหนนู่นนี่นั่นนางก็ส่งไลน์แทนมาให้เราแล้วนะคะ ว่าเราต้องทำยังไงแล้วก็เข้าไปที่บ้านของน้องส้มกับสเตฟานนะคะ ตอนนี้ชุดที่ใส่เนี่ยก็คือต้องไปทำงานกันก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราเตรียมธีมของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ สีม่วงเป็นหลักนะคะ เพราะว่าคุณแม่ส้มเนี่ยชอบสีม่วงนะคะ แล้วหลานสาวคนสวยที่จะคลอดมาก็คือเอเลนานะคะ เรายังไม่รู้เลยว่าเอเลนาจะชอบสีม่วงเหมือนคุณแม่ไหมนะคะ เราก็เลยเอาสีอื่นมาแซมด้วยนะคะ ก็มีสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะ ในธีมที่จะจัดงานกันวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านส้มกันเลยค่ะ ไปจัด location ด้วยกันเลยนะคะ
เออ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 เห็นอยู่
นิ้วหนึ่งนิ้วไว้ แล้วก็
นี่นะคะเพื่อนรักมาถึง
ใช้เพราะว่ามันจะสูงโดด
มันสูงเกินใช่ไหมโอเคได้
นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหน้ามาซีหันหน้ามาซี
อันวางเค้กอันใหญ่แล้วก็ไอ้ถาด
โชว์นมหนึ่ง
คัพเค้ก
อะไร
ถึงพี่ส้มสิพูดสิ
พูดถึงส้มเหรอ พูดว่าอะไรอ่ะ
แม่
ส้มขอให้ส้มคลอดง่ายๆ แล้วก็ เอ่อลูกออกมาอย่างแข็งแรง อะไรอีกวะ ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านใน Google เดี๋ยวพูดไม่ได้เลยเห็นไหม
โอเค เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่อ่ะพี่เดียหันมาซี เตรียมงานเป็นไงแม่งาน
ยังไงโอเคค่ะสนุกวันนี้ทำลูกโป่งให้เอเลน่า ป้าก็รักเหมือนกันนะคะทีนี้ขอให้แม่ส้มคลอดง่ายๆขอให้หลานออกมาสุขภาพแข็งแรง ขอให้สวยเหมือนป้า
โอเค อ่ะพูดซีชีดอนพูด
ส้ม เดี๋ยว
พูดคำเดียว กูมาไกล
โอเคนะ
Say something ค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอะค่ะ ซีดพูดอะไรสักอย่างสิคะ นี่ค่ะ อ่ะ เอเลน่าอีน่า กลัวกลัว อ่า Say hello to พี่ส้มสิ
ไม่ใช่จะดีใจนะมัน
แม่ส้ม
สรุปว่าบ้านมา
กูเหนื่อยกูอยากพัก
กูเหนื่อย
ตอนนี้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จไปนะ ไม่ ถ้าติดเทปกาวมันหลุดผูก ผูกแล้วก็ห้อย
มันคือคำว่าอะไร
Baby happy อะไรมันคือคำว่าอะไร
ฮะ
โอ้ baby
โอ้ baby
แซ่บ
แซ่บหลายเด้ออุ้ยปาร์ตี้แซ่บหลายเด้อ
กินแล้วอย่าอม เอาตายแล้วไม่รู้ ไอ้ลุงอยู่ไหนวะ ดอนโทรหาลุงสิ ช้า
แล้วบทแบบหัว
ถ่ายวิดีโอขวางดอน
ถ่ายวิดีโอแบบขวางให้หน่อย ถ่ายวิดีโอแบบเออถ่ายวิดีโอแบบนั้น
เออเลยก็
ได้เยอะมากแม่
ชิมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเปรี้ยวจะเลยมองกล้องนะ
อู้งาน มีคนอู้งาน
แม่หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำอะไร
อีแพนมันชวนหนูหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
มาชิมใช่ไหม
ชิมเฉยๆเนี่ย
เขาเอ่อ quality check
ว่ามันว่ามันโอเคไหม
Quality check
คิว ซี มันโอเคใช่ป่ะมันไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้ว
อีชีดอนบอกว่าแกะน้ำจิ้มไหม
ไม่เห็นนะ
สลับกันไหมคะหรือแยกสี
แยกสีก็สวยดีนะ
แยกสี
ถ้าเหลือถ้าไม่พอเดี๋ยวกูจะรักกินใช่ไหม
กิน แม่วางแม่มาเดี๋ยวช่วยวาง สวยมาก เอามาเดี๋ยวน้องทำชมพูนะ
สวยมาก
คนทำใช่ไหมคะ
เค้กค่ะ
แล้วเราลง story ไม่ได้ด้วยนะ ตอนเนี้ย
นางคงไม่มีอารมณ์เปิดเน็ตไหม
อย่า
แม่เปิดอยู่นะ
เลอาชัด
เดี๋ยวค่อยเปิดตอนที่มันเข้ามาแล้วนะ มาแล้ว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 
ตัดเลย
แล้วใส่หมวกด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัดเลยตัดเลย
สีทองอ่ะไม่รู้
แปลว่าอะไรไม่รู้บอกภาษาอีสานก็ได้ค่ะ
คนบ้านเดียวกัน
บอกเป็นภาษาอีสานก็ได้ค่ะอนุญาตมาก
ขอซับไตเติ้ลข้างล่างนะคะ
แปลให้ค่ะ
เอากูขอใหม่ อ่ะ
แต่แกรู้จักอีสมนะแต่แกมอต้น
อีส้มไม่เคยเล่นกับกูเลย
แปลแม่ล่านะโอ้อยู่ไหนตั้งแต่รู้จักส้มมาตั้งแต่มต้น
ส้มไม่เคยเล่นกับกูเลย
ด้วย
ส้มไม่เล่นด้วยเลย บอกไหมบอกไหม
เดี๋ยวเราก่อน
แปลก็ต้องแปล
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเริ่ม เอาดี
อ่ะเคาะใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
โอ๊ยโกรธเด้อพูดเล่นเฉย
ตั้งแต่รู้จักส้มมาตั้งแต่มต้น
ๆจะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว จะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้
แต่งงานมันก็ไปเฮไทเบอร์สุดยาง
ส้มก็มาช่วยงานทุกอย่าง งานงานแต่งงานทุกอย่าง
ตอนท้องมันก็ไม่เฮไทเบอร์เฮกับเขาซื้อของ
ตอนท้องก็ทำทุกอย่างทำกับข้าว
ลูก
ชายเลี้ยงลูก
ช่วยช่วยด้วย ไม่รู้ไม่รู้ตัวนะ ตอนที่นี่แป๊บนึงตกใจ
แป๊บนึงตกใจ
มันส่งมาอย่างกับบรรลุสองขีดแดงเอ๊
มันส่งมามันเป็นโควิด
กูท้อง
แล้วยังไงต่อ
ก็เลยถาม เอ๊ กูท้องก็ดียังไง ก็เลยบอกมันไปว่าบ่แมนดอกมึงสองขีดมาทองต้องหกขีด
ไหนวะ
แปลสิคนแปลเนี่ย สติไม่มานะ
สองขีดมันไม่ใช่ มันต้องเป็นหก
แล้วก็ ดีใจกับ
มูน้ำจ่า
เราก็ดีใจกับเพื่อนด้วยค่ะ
มีลูกแม่มาเป็นมูเลยอ่ะอยากมีมูแบบนี้
อ่ะมันมีเพื่อน
เป็นมูกันบ่พ่อลูก
ลูกเป็นเพื่อนกันไม่พอลูกก็ยังเป็นเพื่อนกันอีก
จ้า นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลงใครเป็นคน
ไปต้นน้องไห้
ไม่ได้ร้องไห้คำแปลไม่ออกคำว่าบัตรทีนี้แปลว่าอะไรพูดยังไงบัตรที่นี่แปลว่าอะไรวะ
อะไรยังไงต่อไม่รู้
ล่ามล่ามอย่ามาซื้อแทนคนพูดนะคะ
ไม่ได้ซื้อ
เองพูดเองไปเอง
อันนี้
เออแล้วทีนี้
กระแสเนาะบัดที่นี่กระเสียวกระซังกระเสียวเอเลนากับเล่อะก็คงเซียวกันแม่จ้า welcome จ้า
เที่ยวไปว่าอะไรวะเอาเพื่อนเอาเพื่อนกัน
โอ๊ยนะ
ออกเลย
ภาษาเหนือภาษาเหนือ
แต่พักนะสอบตกนะเราเนี่ย
เกลียดการส่ง
ภาษาเหนือสอบตกนะเราเนี่ยแตง
อ่ะเริ่มจากแรงบันดาลใจก่อนว่าใครเป็นคนเริ่มคิด
ส้มถามว่าทำไงก็เหรอเอาหัวเสียบเข้าเสียบออก
ไม่ใช่ งานวันนี้ คิดอะไรอยู่คนนั้น อันนั้นนี่ก็เป็นอยู่
คิดคิดคนละเรื่องจริง
เออเล่าความเป็นมาเป็นประโยชน์ของงานวันนี้ให้แม่ส้มฟังหน่อย ใครเป็นคนต้นคิดอะไรยังไง
พัชรีแหละต้นคิดใช่ไหมงานวันเนี้ย
ใช่
แล้วก็
เอเอเป็นคนต้นคิดต้นอะไรอย่างนี้นะ เป็นคนจัดการจัดการอะไรทุกอย่าง สั่งคงสั่งของ
คิดคิดตั้งแต่สมัยชีอยู่ไทยอ่ะ
ใช่
ชีบอกว่ากลับมากูต้องจัด baby shower
แล้วเราก็มีกลุ่มลับกันที่ไม่มีพี่ส้ม
ใช่
แล้วว่าจะ
เมื่อวานเงียบมากเลย ตอนแรกตอนแรกบอกพื้นมึง
ได้
ก็เลยเปลี่ยนกลุ่มกันเป็นแบบจัดงาน
ขอน้ำแข็ง
แล้วกลัวมือพลาดมาก เพราะอีเนี่ยส่งส่งทั้งไอจีส่งทั้งวอทแอปส่ง
มีคนพลาดแต่ลบทัน
ใครพลาด
น่าจะพี่แต๊กป่ะที่
ทำไมอ่ะ
ที่กดส่งผิดกลุ่มอ่ะ
ยังใช่แต่ว่ายังไม่ได้เขียนหมดนะ
แล้วธรรมดานางเป็นคนอ่านไวมาก เพราะนางนอนเล่น
ใช่นางอ่านไวมาก
เมื่อคืนก็เกือบพลาด เออเมื่อวานนะตอนที่ติ๋วส่งมาบอกว่าพี่แนนพี่แอมมากามิก แล้วพี่จะส่งมา busy อยู่หนูส่งรูปไป อีดอกดีนะดูหัวข้อก่อนว่าอยู่ห้องไหนอะไรเงี้ย
ต้องดู
เมื่อวานไปนั่งทำเค้กอะเค้กไอเนี่ยผ้าอ้อมหมู่บ้านพี่แนน
เลย
ใช่
ถังขยะซื้อมาให้แล้ว
มีไอ้นั่นห้า